two go. ค่อยๆตักตวงครับ สูดไปเยอะๆลมหายใจมันจะเบิร์นเองครับ เผาไหม้ มันจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาในตัวเองเป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติต้องต้องรักษาธรรมชาตินะครับ มนุษย์โลกให้วิทยาศาสตร์มารักษาธรรมชาติมานานมากแล้วเป็นศตวรรษแล้วจ้าบัดนี้วิทยาศาสตร์ทำลายธรรมชาติขอรับได้ไหมครับคำนี้วิทยาศาสตร์ทำลายธรรมชาติแน่นอนเคมีเทใส่ต้นหญ้าต้นหญ้าตายชีวะชีวะชีวะตัดต่อตัดตอนพันธุกรรมไงเขาบอกว่าดีของเขานะแต่จริงๆแล้วนะฮะทำให้อ่อนแอนะอ่าฟิสิกส์อาวุธนิวเคลียร์ไงนะครับปลายสุดยอดเป็นอาวุธทั้งหมดแล้วจ้าอาวุธชีวภาพแล้วรู้ไหมมนุษย์โลกกำลังตกอยู่ภายใต้เจออาวุธชีวภาพกันนะนะวันนี้จะบอกว่าสงครามได้ไหมสงครามโดยการใช้อาวุธภาพต่อไปขั้นต่อไปสงครามใช้อาวุธคลื่นนี่เพราะนั้นต้องเข้าใจคลื่นอาจจะเป็นคลื่นสั้นคลื่นยาวเนี่ยคลื่นเนี่ยยิ่งคลื่นสั้นเท่าใดความถี่ยิ่งมีสูงเท่านั้นมันเป็นแนวตั้งแนวราบนะเห็นเป็นองศาได้เลยครับแนวตั้งคือความถี่แนวราบคือคลื่นยิ่งคลื่นสั้นเท่ากับเท่าไหร่สั้นขนาดเศษหนึ่งส่วนร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านของวินาทีมันยิ่งทำให้ความถี่สูงมากถึงจุดหนึ่งมันจะ attract กันถึงจุดหนึ่งมันจะเกิดภาวะ interaction กันทางวิทยาศาสตร์จะเป็นอย่างนั้นครับ ไปต่อไม่ได้คือจะทำลายล้างกันนั่นเองฟังภาษาลุงเอาไว้นะ เผื่อว่ามันเป็นจริงในวันข้างหน้า นาทีนี้กำลังขับเคี่ยวกันอย่างรุนแรงเลยนะครับเรื่องของคลื่นและความถี่ โอเคไหมลุงเข้าใจเรื่องพวกนี้จึงแจ้งเพื่อโปรดทราบทุกคนทุกท่านและกรุณาเข้าใจให้ตรงกันดีไหมดีไหมโอเคไหมครับเราท่านเป็นสิ่งที่ต้องรู้กับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าจะเป็นการป้องกันเกิดสงครามโลกเกิดขึ้นมาทำไงนะครับถ้าหากว่าเราไม่เอาพลังงานบริสุทธิ์เข้ามาเป็นตัวปกป้องคุ้มครองตัวเราเห็นไหมลุงคิดไปไกลเยอะนะ ลุงอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันมนุษย์แล้วใครล่ะเราใช้ภาษาพ่อขุนใช่ไหมก็คือคนไทยด้วยกันใช่ไหมครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเราต้องไม่ใช้ภาษาไทยเราทะเลาะกันต่อว่ากันให้ร้ายกันเราต้องไม่ต่อเพราะภาษาไทยคือภาษาของพระอรหันต์ที่ได้รังสรรค์ให้พวกเราจะค่อยมาใช้ในการสื่อสารกันใช่มันเข้าใจยาก